บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับวิธีแก้ปวดเข่าเอาไว้มากมาย ทั้งการหยอดน้ำเย็นแก้ปวดเข่าโดยไม่ต้องผ่าตัด หรือการนำใบย่านางปั่นแก้เข่าเสื่อมได้ เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ ห้า หยอดน้ำเย็นแก้ปวดเข่าไม่ต้องผ่าตัดจริงหรือ
มีความเป็นไปได้ว่าทำให้อาการปวดลดลง แต่ว่าไม่ได้ถาวรนะครับ อาการปวดอาจจะหายไปภายในสักสองหรือสามชั่วโมง หลังจากนั้นก็อาจจะปวดกลับมาอีกได้ การปวดเข่าถ้าไม่ได้เกิดจากการเข่าเสื่อม อาจจะเป็นปวดเข่าจากการทำกิจกรรมหรือเล่นกีฬาเราใช้น้ำแข็ง อาการก็อาจจะดีขึ้นหายไปเลยก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็นเข่าเสื่อมการรักษาด้วยความเย็นอย่างเดียวเนี่ยไม่น่าจะทำให้คนไข้ดีขึ้น
สรุปแล้วเรื่องนี้ยังไม่ควรแชร์ต่อ วิธีดังกล่าวเป็นเพียงการบรรเทาอาการเพียงชั่วคราว ไม่ใช่การรักษาที่ต้นเหตุ หากปวดมากควรพบแพทย์เพื่อทำการรักษาอย่างถูกทาง และเพิ่มโอกาสหายอย่างถาวรนะครับ อันดับที่ สี่ การวิ่งทำให้ข้อเข่าเสื่อมจริงหรือ
การวิ่งไม่ใช่ความเสี่ยง แต่การวิ่งไม่ถูกวิธี ไม่ปรับสภาพกล้ามเนื้อและเอ็นก่อน อันนั้นเป็นความเสี่ยงครับ
วิ่งถูกวิธีนี่วิ่งยังไงล่ะครับ
อันแรกก็ดูช่วงอายุก่อนว่าคุณอยู่ในช่วงอายุที่วิ่งได้แค่ไหน ก็ต้องรู้จัก warm up warm down มีการยืดเส้นของเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อรอบเข่าก่อนและหลังวิ่ง
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ การวิ่งไม่ใช่ความเสี่ยง แต่การวิ่งไม่ถูกวิธี ไม่ปรับสภาพกล้ามเนื้อและเอ็นก่อนที่จะวิ่งหรือออกกำลังกาย เป็นปัจจัยที่ไปเพิ่มความเสี่ยงให้เข่าเสื่อมครับ อันดับที่ สาม น้ำใบย่านางปั่นแก้เข่าเสื่อมจริงหรือ
อันนี้ ไม่น่าจะจริงนะคะ ทั้งในแง่ของรสหรือว่าสรรพคุณของยาตามแผนไทย แล้วก็ในแง่ของตัวโรคด้วย
เขาบอกว่าแก้เข่าเสื่อม
โรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยสาเหตุหลักๆ เกิดจากน้ำหล่อเลี้ยงข้อเนี่ยลดลงการอักเสบเป็นเพียงอาการหนึ่งเท่านั้น การที่บอกว่าข้อเข่าเสื่อมแล้วหายเนี่ยไม่มีความเป็นจริงทางการแพทย์ เพราะว่าโรคนี้ไม่หาย เราจะเพียงแต่ว่าชะลอไม่ให้ผู้ป่วยเกิดความพิการ ไม่ให้อาการแย่ลง
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ โรคข้อเข่าเสื่อมสาเหตุหลักๆเกิดจากน้ำหล่อเลี้ยงข้อลดลง และโรคนี้ทางการแพทย์ระบุว่าเมื่อเป็นแล้วไม่สามารถกลับมาหายเป็นปกติได้เพียงแค่ชะลอไม่ให้ผู้ป่วยมีอาการกำเริบจนเกิดความพิการ ที่แชร์กันว่าแก้ได้โดยกินน้ำใบย่านางปั่นนั้นจึงไม่เป็นความจริงครับ อันดับที่ สอง กินคอลลาเจนแล้วเข่าจะดีจริงหรือ
ไม่จริงครับ เพราะว่าตัวคอลลาเจนเนี่ยมันก็เป็นโปรตีนอย่างหนึ่ง การที่เรากินคอลลาเจนไปเนี่ยร่างกายก็จะมีการย่อยเพื่อที่จะให้ได้กลายเป็นกรดอะมิโน ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่เล็กสุดของโปรตีน แล้วก็จะสามารถนำไปใช้ในการซ่อมแซมร่างกาย ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ เพราะฉะนั้นการกินคอลลาเจนจริงๆก็ไม่แตกต่างกับการที่เรากินอาหารที่มีโปรตีนที่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นคงไม่ได้มีผลที่ทำให้การป้องกันหรือว่าไปช่วยรักษาเรื่องของข้อเสื่อมได้
ถ้าอยากให้ข้อเข่าดีควรทำยังไงครับ
ถ้าเกิดเป็นเรื่องของอาหารก็จะเป็นเรื่องของการกินอาหารครบห้าหมู่ กิจวัตรประจำวันอะไรก็ตามที่มีการงอเข่าเยอะๆ เมื่อทำ activity พวกนี้มากๆ ก็จะทำให้เกิดการเสื่อมได้มากขึ้น
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ เพราะคอลลาเจนเป็นโปรตีนอย่างหนึ่งที่ต้องถูกร่างกายย่อยเป็นกรดอะมิโนและถูกดูดซึมไปใช้ การกินคอลลาเจนจึงไม่แตกต่างกับการกินอาหารที่มีประโยชน์ทั่วไป ไม่ได้มีผลที่จะป้องกันหรือรักษาเรื่องข้อเข่าเสื่อมได้ครับ และอันดับที่หนึ่ง บอระเพ็ดดองน้ำอัดลม แก้ปวดเข่า เกาต์ ข้ออักเสบจริงหรือ
บอระเพ็ดเนี่ยเป็นองค์ความรู้ดั้งเดิมของคนไทยนะคะ แต่ที่บอกว่าเอาไปแช่กับน้ำอัดลมเนี่ยอันนี้ไม่ได้เป็นองค์ความรู้แบบดั้งเดิม เพราะฉะนั้นจะไปอนุมานว่ามันจะได้ประสิทธิผลแบบดั้งเดิมเนี่ยคงไม่ได้ ตัวบอระเพ็ดเราไม่ได้ใช้แก้ปวดเมื่อยนะคะ แต่ว่าเรามองมันในแง่ที่ว่าไปบำรุงร่างกายโดยภาพรวมแล้วทำให้ร่างกายมีความแข็งแรงกระฉับกระเฉงมากขึ้น ปวดเล็กๆน้อยๆปวดเมื่อยขบตัวเนี่ยอาจจะใช้ประโยชน์ได้ แต่ว่าปวดเข่าเรื้อรังต่างๆที่รุนแรงเนี่ยไม่น่ามีประโยชน์นะคะ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริง บอระเพ็ดมีประโยชน์ช่วยให้อยากอาหาร แก้นอนไม่หลับ แต่ไม่ได้มีสรรพคุณแก้ปวดเมื่อยปวดข้อปวดเข่า โดยเฉพาะการปวดเข่าที่เรื้อรังและมีความรุนแรง ไม่ควรทำตาม และควรระวังเรื่องกรดฟอสฟอริกในน้ำอัดลมที่จะไปยับยั้งการดูดซึมแคลเซียม เสี่ยงให้เกิดโรคกระดูกพรุนตามมาได้นะครับร่างกายของเราเมื่อใช้ไปนานๆย่อมมีวันเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา การกินอาหารให้ครบห้าหมู่ หมั่นออกกำลังกาย และที่สำคัญต้องเป็นการออกกำลังกายอย่างถูกวิธี นอกจากจะช่วยชะลออาการเสื่อมได้ ยังช่วยให้ร่างกายแข็งแรงอีกด้วยนะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง ห้า เรื่องฮิต และคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า สองพัน เรื่องได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนและพิมพ์ค้นหา แอท sure and share
ชัวร์ก่อนแชร์ ถ้าไม่แน่ อย่าแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม